สวัสดีครับ ใครที่ชอบกินปูมาทางนี้ครับ โดยเฉพาะเมนูปูไข่อบวุ้นเส้น ต้องบอกว่าที่นี่วัดได้ทุกร้านครับ เราอยู่กันที่ร้านออปูอบ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเมนูเด็ดคืออะไรครับ ร้านจะอยู่ถนนโชคชัย สี่ ปากซอย เจ็ดสิบแปด ใครขับผ่านไปผ่านมาก็สังเกตง่ายๆเลยจะเห็นน้องปูตัวใหญ่ๆอยู่หน้าร้านแบบนี้นะครับ เข้ามาในร้านก็จะเจอกับบรรยากาศที่เรียบง่ายอบอุ่น โต๊ะไม่เยอะครับ ถ้ามาเนี่ยแนะนำให้โทรจองกันเข้ามาก่อน คนนี้คือเชฟแบงค์เจ้าของร้านครับ เชฟหนุ่มรูปหล่อไฟแรง เป็นคนลงมือเข้าครัวทำอาหารเอง สามารถมานั่งกินที่ร้านได้ หรือว่าจะสั่ง Delivery ของทางร้านก็ได้นะครับ เขาก็จะมีบริการส่งให้ในพื้นที่ใกล้เคียง เมนูที่นี่แน่นอนว่าต้องมากินปูที่มีทั้งปูเนื้อและปูไข่ครับ เป็น signature ของร้านขายดีที่สุด ปูที่นี่จะมีหลายไซส์ขายตามน้ำหนัก ปูจะส่งตรงจากจังหวัดจันทบุรีครับ เป็นแหล่งที่ขึ้นชื่อเรื่องปูที่เนื้อแน่นไข่แน่น อย่างปูไข่ที่ร้านเขาก็จะคัดเอาตัวใหญ่ๆ มีใหญ่เท่าไหร่ก็รับซื้อหมดครับ ตัวนี้ประมาณ เจ็ดขีด ปูไข่เนี่ยก็จะเป็นปูตัวเมียนะครับ ส่วนอันนี้เป็นปูตัวผู้ก้ามมันจะใหญ่เป็นปูเนื้อครับ ไม่มีไข่แต่กินเนื้อกินก้ามมันนะครับ วิธีสังเกตปูตัวผู้กับปูตัวเมียดูที่ตะปิ้งครับ ถ้าตะปิ้งกลมตัวเมีย แต่ถ้าตะปิ้งแหลมแบบนี้ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักประมาณ แปด ขีด ถือว่าใหญ่เลยทีเดียว ปูที่นี่ก็มาทำได้หลากหลายเมนูครับ ทั้งนึ่งนมสด อบวุ้นเส้น ผัดผงกะหรี่ ผัดกระเทียมพริกไทย หรือว่าทำเป็นปูไข่ดองน้ำปลาก็ได้นะครับ นอกจากปูแล้วก็จะมีกุ้งนะครับ มีทั้งกุ้งลายเสือหรือว่ากุ้งกุลาดำ เป็นกุ้งชนิดเดียวกันนะครับ ลักษณะตัวก็จะลายๆสีดำแบบนี้ ส่วนตัวนี้เป็นกุ้งลายแดงครับ ตัวจะแดงๆขาแดงๆ ส่วนตัวนี้คือกุ้งม้าลาย อันนี้ค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับ ตามท้องตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยแทบไม่มีเลย ส่วนใหญ่ได้มาก็จะส่งภัตตาคารหมดนะครับ ตัวมันก็จะลายๆคล้ายๆกุ้งลายเสือ แต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสีก็ต่างกันพอสมควรครับ นี่เราเข้ามาดูวัตถุดิบกันถึงหลังร้านเลยนะฮะ แล้วเขาก็จะใช้แบบนี้จริงๆนะครับ สดๆใหญ่ๆเหมือนยกทะเลมาไว้ที่ร้านเลย และนี่คืออาหารที่เราสั่งมาในวันนี้ครับ ไม่ได้มีแค่ปูกุ้ง เมนูซีฟู้ดอย่างอื่น กุ้งหอยปูปลามีครบเลยครับ แต่ขออนุญาตเริ่มกันที่ไฮไลท์กันก่อน มาถึงที่นี่ไม่กินปูอบแล้วกลับบ้านไปนอนไม่หลับแน่นอนครับ เป็นปูเนื้ออบวุ้นเส้น หม้อนี้ปูน้ำหนัก เจ็ดขีดนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ขั้นตอนการทำเนี่ยจะเริ่มจากน็อกปูก่อน จากนั้นก็เอามาล้างขัดทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม ตัดแต่งแยกเนื้อแยกกล้ามแยกกระดองเรียบร้อยนะครับ ต้องทำด้วยความว่องไวครับ เพราะว่าต้องใช้ปูเป็นๆเท่านั้น ความสดสะอาดต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง พอได้ปูมาแล้วก็นำส่วนของกล้ามและกระดองไปนึ่งเลยครับ แล้วก็มาทำเครื่องอบวุ้นเส้นก็จะประกอบไปด้วยสมุนไพรเครื่องเทศไทยจีนหลายอย่าง ทั้งขิง รากผักชี กระเทียม พริกไทย ชวงเจีย แล้วก็น้ำมันหมูครับ ที่เป็นเคล็ดลับทำให้กุ้งอบวุ้นเส้นที่นี่อร่อย ที่นี่ก็จะเจียวน้ำมันหมูเองเพื่อนำมาใช้ผัดในเมนูต่างๆด้วยนะครับ ในส่วนเนื้อปูก็ใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็จะมีวุ้นเส้นที่คลุกเคล้ากับน้ำปรุงสูตรทางร้านนะครับ ใส่ลงไป ในส่วนของขาปูก้ามปูนึ่งก็ใส่ลงไปด้วยนะครับ แล้วก็เอาขึ้นตั้งไฟอบได้เลย ไม่นานเราก็จะได้กินปูเนื้ออบวุ้นเส้นแสนอร่อย เปิดฝาออกมาปูล้นหม้อเลยครับ วุ้นเส้นเหนียวนุ่ม ทางร้านจะเลือกใช้วุ้นเส้นถั่วเขียวอย่างดีนะครับ แล้วก็ก้ามปูนี่ใหญ่มาก ให้ดูความใหญ่เทียบกับขนาดมือครับ โอ้โห ก้ามเดียวแทบเต็มมือเลย และแน่นอนครับ นี่คือรสชาติจากธรรมชาติที่ให้มา ก้ามปูหวานมาก เนื้อแน่น นุ่ม ชุ่มฉ่ำ อร่อยล้ำเกินคำบรรยายครับ ต่อมาเป็นเมนูปูไข่นึ่งนมสดครับ ตัวนี้ เจ็ดขีด ราคา หนึ่งพั พันสองร้อยหกสิบ บาท เท่ากันกับปูเนื้อเมื่อกี้เลย ปูไข่ที่นี่ไข่แน่นจริงๆครับ นี่คือไข่ของมันจริงๆในหนึ่งตัวนะ เป็นปูไข่ที่สวยมากๆเท่าที่เคยเห็นมาเลยนะครับ คือแกะออกมาไข่เต็มมากๆครับผ่าออกมาก็มีไข่อีก เมนูนี้จะเอาไปนึ่งนมสดครับ มันก็จะเพิ่มความหอมมันนุ่มละมุน ยิ่งถ้าได้กินตอนร้อนๆยิ่งฟินมากๆครับ แต่ถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันก็จะแข็งนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมาแล้วต้องรีบกินเลย เพิ่มความแซ่บตัดความเลี่ยนด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดที่ทางร้านจะตำด้วยครกนะครับ ใช้พริกขี้หนูสดมะนาวสด รสชาติเปรี้ยวเผ็ดแซ่บหอมมะนาวมากๆ อีกหนึ่งเมนูที่ขายดีและเชฟเคยเอาไปออกรายการได้รางวัลมาแล้วด้วยนั่นก็คือต้มข่าปูไข่ครับหม้อนี้ใช้ปูสี่ขีดราคาเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ต้มข่ารสชาติอร่อยแบบไทยหอมหวานมันจากกะทิและเครื่องสมุนไพรไทยนะครับมีปูไข่เป็นพระเอกกินแล้วรสชาติเข้ากันกับซุปต้มข่ามากๆ อันนี้คือสุดยอดสมมงที่ได้รับมากๆเลยครับ ต่อมาเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นครับ อันนี้เป็นกุ้งลายแดงนะฮะหม้อนี้สามร้อยเก้าสิบ บาท ตัววุ้นเส้นรสชาติคงที่ต่างกันแค่ตัววัตถุดิบจากปูเป็นกุ้งเท่านั้นเอง กุ้งลายแดงก็จะมีเนื้อที่หนึบแต่ไม่เหนียวครับ มีรสชาติหวานเค็มจากธรรมชาติ ต่อมาเป็นขนมจีนน้ำยาปูราคาสองร้อยเก้าสิบ บาท ใช้เป็นปูม้านะครับ มีกรรเชียงปูก้อนและก้ามปู นอกเหนือจากปูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้แล้ว ตัวน้ำยาใต้อร่อยมากครับ มีความเผ็ดเข้มข้นถึงเครื่องแกงใต้ กินกับขนมจีนแล้ว move on ไปไหนต่อไม่ได้เลยจริงๆ แต่ต้องไปกันต่อครับ จานนี้เป็นข้าวผัดปูจานกลางราคาสองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เป็นข้าวผัดที่ perfect ครับ ข้าวร่วนเม็ดสวย รสชาติพอดี ใส่เนื้อปูไข่ปูแบบไม่หวงเลย มาต่อกันที่เมนูหอยครับ จานนี้คือหอยเปาะคักหรือว่าหอยกระพงผัดใบโหระพา ราคาสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นหอยตัวเล็กๆ แต่เนื้อมันอร่อยมากครับสำหรับคนที่ขยันดูดๆหน่อยนะ แล้วต่อมาจานนี้คือหอยหินงามผัดฉ่าแสนตุ้งนะครับ ราคาสามร้อยเก้าสิบ บาท หอยหินงามก็หากินได้ยากนะครับ ที่นี่ก็เอามาผัดฉ่ากับพริกแกงแสนตุ้งที่เผ็ดหอมถึงเครื่องแกงกว่าผัดฉ่าทั่วไปนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยปลาเต่าเต้ยนึ่งซีอิ๊วราคาแปดร้อยบาท เป็นปลาที่มีเนื้อนุ่มอร่อยแล้วก็ราคาแพงครับ ใครที่อยู่แถวลาดพร้าวโชคชัยสี่อยากมาพิสูจน์ความอร่อยความสดหวานของปูอบที่ยืนหนึ่งในย่านนี้นะครับ มากันได้เลย รับรองไม่ผิดหวัง ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสี่ทุ่ม พิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ